สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สามศูนย์ศูนย์หก Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft กับ Map Diversity ภาค สอง กันนั่นเองนะครับ เนื่องจาก part ที่แล้วเราเล่นเจ้า Arena ไป นี่คุณผู้ชม ผมเพิ่งสังเกตอะไรรู้ไหม part ที่แล้วเราเล่น Arena ก็คือสีเหลืองใช่ปะไอ้บล็อกตรงเนี้ยมันเปลี่ยนด้วย มันเปลี่ยนสีตามไปด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดตอนแรกที่มันมามันจะเป็นสีเหมือนสีออกชมพูชมพูอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมลองไปเช็คเช็คดูตอนตัดต่อเก่าๆอ่ะมันเปลี่ยนสีตามจริงๆนะ เดี๋ยวไม่รู้วันนี้มันจะเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวถ้ามันเปลี่ยนเดี๋ยวเอาให้ดู โอเค วันนี้ผมว่าผมจะเล่นแนวเดียวกับอา Arena ก็คือการต่อสู้ใช่ไหม Arena งั้นการต่อสู้อีกอันหนึ่งก็คือ Boss Battle มันจะเป็นแบบภาคที่แล้วหรือเปล่า ที่ว่าเราไปฟัน Wither คงไม่หรอกมั้งมันคงดีกว่าเดิมแหละ คงไม่แบบฆ่า Wither บ้าๆบอๆโอเค ไปกันเลยครับ โอ้โห map อลังการจัง โอ้ คงไม่ใช่ไอ้ Wither กระจอกอีกแน่เลยโอ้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 เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ Wither ตัวเบ้อเร่อเลย แล้ววิธีเล่นคือยังไงวะ อืม วิธีเล่นไม่มี manual บอกเลยอะขึ้นไปไหนได้ ขึ้นมาทำไมฮะมีป้าย Battle แล้วฝั่งนู้นก็น่าจะ Battle โอ้แต่ map เขาสร้างอลังการมากเลยฮะ โอ้โอ้ตกใจหมดฮะอะไรอ่ะ เฮ้ย มีของ คืออะไรอ่ะ เล่นยังไง อันนี้คือ Spawn Enchant Room โอ้ กางเกงเพชร คืออะไรอ่ะ Enchant Room อ๋อ drop แล้วมีอ๋อจับแม่นจริงๆ โอ้ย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 อ้าว Enchant Room หายไปเลย อะไรกันล่ะครับเนี่ย แล้วเล่นยังไง มีธนูมาให้ โอ๊ยเออมันต้องมีของออกอีกสิเฮ้ย ตาแดง ข้างในมันปุ่มเหรอ ต้องยิงปุ่มเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อืม เราต้องยิงไอ้ตัวนั้นหรือเปล่า ฮะ เกิดอะไรขึ้น เซิร์ฟ lag เหรอ อะไรเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอ้ย ขออภัยด้วยนะคะถ้าสมมุติมีเสียงฟ้าร้องมีเสียงอะไรลงไปตอนขณะนี้ฝนกำลังตกอยู่ ตกหนักมากด้วย ตายเอาตายเอาหรือว่าเมื่อกี้เราทำถูกแล้วก็คือยิงตรงปุ่ม แล้วเราก็ไปยิงมันจะมีเหมือนเห็น ผมเหมือนเห็นว่ามี Wither อยู่ข้างในหัวนั่น แล้วเราต้องยิง Wither หรือเปล่า เฮ้ยยังไงมีปุ่ม เฮ้ยปุ่มโดน เฮ้ย อืม ไม่โดน มันเป็นอะไรวะยิงไม่ผ่านสักที ฮัลโหลยิงไม่ไป โอ้ยเออเนี่ยมันแล้วมันวาวแล้วมันก็ตกเนี่ย ตายไปมากกว่าสิบรอบแล้ว อาหารไม่ต้องกินแล้วมั้ง โอ๊ย อย่ายิง อย่ายิงอย่ายิง เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มไล่มาแล้วมันเริ่มไล่มาแล้ว โอ้โอ้ตาแดงตาแดงก็ยิงเลย เฮ้ยโดนโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่มัน มันเป็นหน้าโซแซนอะ ฮัลโหล เฮ้ยลูกธนูหมด สวยละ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  สวยแล้วสวยแล้วลูกธนูหมด โอ้ย ทำไมต้องมาช่วงกระโดดพอดีวะ แม่งมาช่วงผมกระโดดพอดีตลอดเลย นี่ไงของ drop สวยได้ลูกธนูมา ผมผ่านปลากัวได้ยังไงวะ แล้วไม่มี enchant อ๋อ คลิปนี้มีแต่ตายกับตายเออ เออ ยิง ไม่แน่ใจนะว่าถูกของเกมหรือเปล่าแต่ที่รู้โอ้ย โดน ลูกธนูหมดอะแล้วจะเอาของของมัน drop น้อยมากอะ เดี๋ยวพยายามพยายามอยู่ให้ได้นานที่สุด มันฟื้นฟูหัวละ โอ้ย ทำไมต้องดึงหน้าจอให้สั่น พื้นกำลังหายพื้นกำลังหายของ โอ้โห เอาของร่วงหมดแล้วอะ นี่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  สวยมาได้มาสามนัด แล้ว enchant อ่ะ enchant enchant โต๊ะ enchant อ่ะ โอ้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  คลิปนี้บอกเลยฮะมีแต่ตายกับตาย โอ้ยิงอีกแล้ว ไม่โดน ฮัลโหล งี้หาเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า แม่งเล่นอย่างยากเลย ของ drop โอ้โห มันยิงอีกแล้ว แม่นจริงๆ โอ้ยยิงสองหัวโอ้โห แม่งแหลกจนแมปมันไม่โหลดแล้วอะ ไปทางนี้ไปทางนี้โอ้ มันจะแม่นไปไหนวะ เฮ้ยตาแดง นี่แน่ นัดสุดท้าย เฮ้ยยิงไปเฉยเลย bye bye วันนี้ผมจะผ่านไหมเนี่ยไม่มีลูกดอกให้ยิงอ่ะ งั้นตอนพื้นตกแสดงว่าพื้นตกแล้วของมันจะ drop เนี่ยเราต้องยิงไอตัวนั้นแน่ๆเลยอะ Wither Skeleton ตัวนั้นอ่ะ มันจะยิงระเบิดใช่ไหม หรือฟ้าผ่า ใช่จริงๆด้วย อ่าพื้นจะร่วง ของจะ drop อือหือ ขอบคุณมาก สำหรับลูกธนูห้าดอก มี splash of potion ไม่จำเป็นล่ะไอ healing เนี่ย มาทางนี้หน่อยเดี๋ยวโดน อืม สูงหน่อย สูงอีก หมดแล้ว เออ มันติดอะไรอ่ะ ตั้งแต่แก๊สตอนนั้นแล้วนะ โอ้ย เกลียดการดึงดึงไปนี่มากเลยอะ นี่ไงกล่องของของ ขอบคุณครับ ให้แค่อันเดียวเองเหรอ หรือเราต้องเก็บสะสมวะคุณผู้ชม โอ้มันยิงละ ไปทางนู้นดีกว่า โอ้เกือบโดน หลบ โอเคเริ่มจับ pattern ได้แล้วมา เออโอ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบเออตายจนได้ เฮ้ยหัวระเบิด ผมละเซ็งกับแบบนี้จริงๆโดน มันต้องยิงให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ยไม่งั้นมันฮิว นี่ไง เอามาก็ไม่ได้ใช้ แล้วมันก็จะฟ้าผ่า นั่นไงแล้วพื้นก็จะหาย เราต้องไปเอาของ สวยครับ โอ้นี่ไง enchant โอ้ หมวก ไม่โอ้ย แม่นจริงๆ ขอ enchant ก่อน เอาธนูไป enchant โอเคโอ้โห โอ้โห ไปแล้วไปแล้ว โดด อืม โอ้มี night vision มี resistance ให้ด้วยเหรอ เมื่อกี้ได้ธนู enchant อะไร infinity เฮ้ย infinity ก็สวยดิ ไม่ต้องเก็บธนูอีกแล้ว ใช่ปะ infinity เออ มีแค่ดอกเดียวก็ก็รวยละ มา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 ครับผมเอ้ยมาแล้วมาแล้ว สาม สี่ ห้า ยิงห้านัด สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หน้าไอ้ผี ต้องยิงตรงกลางก่อน แล้วก็หลบมาทางนี้แล้วก็ยิงมัน สูงอีก สูงอีก สวย สวย เฮ้ยไม่ตายวะ เฮ้ย ถอดชุดถอดถอดชุดถอดชุด ทำไมมันไม่ตาย ต้องยิงให้เยอะกว่านี้อีกเหรอ โอ้ยมีเกาะมาให้ มีลูกธนูสิบสามดอกซึ่งไม่ได้ไม่จำเป็นละเรามีหลอกดอกเดียวก็พอละ หรือว่าแม่มันบั๊กวะ เฮ้ยยิงแล้ว อ๋อถ้าไม่ยิงมันซ่อมเร็วมากครับคุณผู้ชมถ้าเราไม่ยิงตรงกลางมันจะซ่อม ตายอีกแล้ว ถ้าเราไม่ยิงตรงกลางมันจะซ่อมหัวเร็วมาก ของของ โอเคโอเค อ่า เอนชาร์จรองเท้า โอ้โอ้ย โอ้ย แม่นเหลือเกิน เนี่ยยิงเข้าไปแล้วนะ มันหย่อนเหรอ เฮ้ยแต่มันเริ่มเริ่มไม่ยิงอันนี้แล้วฮะแล้วมันเริ่มไม่ยิงระเบิดละ มันเริ่ม drop เป็นของเยอะขึ้นโอ้เกาะเพชร ขอบคุณมาก เอาเกาะเพชรไปเอ็น สวย โอ้โอ้ ไม่ทัน แล้วเราไม่รู้เลยว่าเรายิงโดนไหมอ่ะ ต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ เพราะมันคือ Infinity ของไม่จำเป็นแล้วมั้ง หรือยังต้องจำเป็นอยู่วะ แต่ตัว Enchant ยังจำเป็นอยู่ โอเค โอเคบล็อกกลับมาเหมือนเดิม ต้องรอฟังเสียงนี่ไง โอเคโดน ยิงหัว เฮ้ย อ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ก็ตายเป็นนี่หว่า ตายแล้วเกิดอะไรขึ้น อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ๋อระเบิดระเบิดตกใจนึกว่าไม่โอ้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  ตกใจนึกว่ายิงตายแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคโอเคแสดงเราต้องยิงโอ้ แสดงเราต้องยิงหัวให้พังทั้งสองหัวสามหัวฮะ โอเค โอ้ enchant ขอบคุณมากขอของเต็มตัวไปแล้ว ทิ้งทิ้ง ยิงอีกแล้วอ๋อมันยิงฝั่งนู้นฝั่งเดียว สี่ ห้า มันยิงทีละห้านัดฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยิงอีกรอบอ๋อ โอเค รู้ทริคแล้วมา มา ไม่โดนเหรอ สูงอีก สูงอีก สวย สวย ไม่ตาย โอ้ยดึงหน้าอีกแล้ว มานี่เลยนะไอหัวข้างขวา มันน่าจะยิงสิบนัด สี่ ห้า อีกห้านัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคหมด โอเค ต้องสูง โดน โดนอีก โดนอีกหน่อย โดน โดน สวยตาย very good โอ้ระเบิดอีกแล้วแล้วหัวตรงกลางอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟบอลไฟบอล ไฟบอลต้องตีกลับปะ เฮ้ย จะบอกนะถูกอีกอ่ะ เออไฟไหม้เฉย โอ้นี่คือฉากจบแล้วใช่ไหม โอ้โอ้ปล่อยควัน ควันพุ่ง สวยว่ะ ควันพุ่งฮะควันพุ่ง เอาเรื่องเว้ยแบบนี้เขาพัฒนาเยอะจริงๆ โอ้หัวระเบิดหัวระเบิด สมองระเบิด โอ้มีทางไป ว้าว ไม่แน่ใจนะว่าอ่านมากี่นาทีแล้วแต่ที่รู้ว่าไวกว่าไวกว่าแมป ฮะ คุณผู้ชมเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม เออ นี่คือห้องควบคุมเหรอ ที่แปลกกว่านั้นก็คือ เออ เห็นเหมือนที่ผมเห็นใช่ไหม ไก่เนี่ยนะบังคับไก่เยอะ ไก่ของแกมันเขาบังคับหุ่นใช่ไหมใช่ไหมแกใช่ไหม แกเป็นคนบังคับหุ่นใช่ไหม นี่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  อ๋อนี่คือปุ่มกลับ โอ้ก็ไม่ได้ยาก แค่ผมต้องเก่งปลากัวให้มากกว่านี้ โอเค ผ่านแล้วใส่ไอเทมไปเลยเดี๋ยวผมจะผ่านไม่แน่ใจว่าด่านนี้มันจะเปลี่ยนหรือเปล่า กำลังวิเคราะห์ฮะ สวย ลงมา สวยมาก เปลี่ยนไหม เปลี่ยนนี่ไง แต่มันออกเป็นสีน้ำตาลนะมันไม่สีดำ แต่ก็ Minecraft อะเนาะ เวอร์ชันนั้นอาจจะไม่มีสีดำก็ได้ มันเป็นเทราคอตต้า มันคือเทราคอตต้าครับ มันไม่ใช่นี่ มันไม่ใช่สี มันไม่ใช่ขนแกะ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม Minecraft ใน Map Diversity ภาค สอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง สามศูนย์ศูนย์หก Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ผม